ก็เป็นบ่ออนุบาลหอยเชอรี่สีทองนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวกัน เดี๋ยวหาดูตัวก่อน ก็จะมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู นี่นะครับ เป็นเชอรี่สีทอง เนื้อสีทอง แล้วก็เปลือกมันก็จะสีทองครับ เดี๋ยวผมหาตัวใหญ่ๆ ไปไหนหมดละ นี่นะครับ แบบนี้ เนื้อของมันจะอร่อยนะครับ รสชาติกรุบกรอบไม่เหนียวเหมือนเชอรี่บ้าน ตัวนี้เป็นบ่ออนุบาลนะครับ อันนี้ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่อย่างนี้ ก็เลี้ยงไว้กินครับ นอกจากจะปลูกผลไม้รากไม้แล้วก็ยังเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลา เลี้ยงหอยไว้กินนะครับ เนี่ย อย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นบ่ออนุบาลครับ แล้วก็หลังจากที่มันโตแล้วเนี่ย ผมก็จะย้ายไปบ่อลงบ่อด้านโน้นนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู เป็นบ่อขอบสระครับ ด้านนี้ ตอนนี้ก็คือกำลังไข่ก็มีครับ บ่อแบบนี้คือมันเลี้ยงง่าย นี่ก็คือดูนะครับ นี่คือกำลังไข่อยู่ ยังไข่ไม่เสร็จครับ สองตัวด้านนู้น เวลาคนมามันก็ร่วงเลยครับ เวลาที่มันไข่อะครับ เดี๋ยวจะให้ดู นี่นะครับ จะเป็นสีชมพูแบบนี้ ตัวก็จะลอยแบบนี้ครับ ในบ่อนี้มีหลายร้อยตัวนะครับ แต่ว่าเวลาที่กลางวันมันจะลงไปอยู่ข้างล่างครับ ตอนกลางคืนมันก็จะขึ้นมากิน อาหารที่ผมให้ก็จะเป็นพวกแหนแดง พวกผักบุ้ง แล้วก็พวกผักไชยาที่ผมปลูกไว้นะครับ ก็จะเลี้ยงง่ายครับ บางทีเราไปธุระ 5-6 วันก็ปล่อยไว้แบบนี้ครับ ไม่ตาย แต่ถ้าเลี้ยงอย่างอื่นแล้วเราไม่ได้ดูแลไม่ให้อาหารมันตายหมดครับ คือตะทอมน้อยๆ ไม่นอนกลางวันนะครับ เดี๋ยวผมไปดู ให้ไปดูอาหารที่ผมให้เลี้ยงให้หอยครับ ทั้งให้หอยแล้วก็ให้ปลา ผมก็จะเลี้ยงไอ้ตัวแหนแดงครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อแหนแดงครับ ก็จะมีผักตบ ผักตบและผักตบพันเตี้ย แล้วก็นี่ มีอยู่หลายบ่อนะครับ ด้านนู้นก็มีที่เลี้ยงแหนแดงนะครับ ปลานิลจะชอบมากครับ นี่เป็นแหนแดงที่ผมเลี้ยง ให้หอยให้ปลาให้ไก่ให้เป็ด กินได้หมดนะครับ เลี้ยงไว้ อย่างนี้ ก็จะช่วยประหยัดอาหารครับ เลี้ยงแบบไม่ต้องเร่งเพื่อให้ขายครับ เราเลี้ยงเพื่อเอาไว้กิน ไม่ว่าจะเป็นหอยเป็นปลานะครับ ส่วนในบ่อก็มีพวกปลา ปลานิล ปลาช่อนนี่มาเองครับ แล้วก็มีหอยขม หอยเชอรี่บ้าน เลี้ยงรวมๆไปหมดเลยครับ คือขอบสระเนี่ยถ้าเราอยากจะกินอะไรเราก็ปลูก น้อยนาฝรั่งนะ ฝรั่งครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์อะไร ได้กินแล้วนะครับ ได้กินผลละ ไม่กี่เดือนก็ได้กินผลละ ด้านโน้นก็จะเป็น เดี๋ยวพาไปดูด้านโน้นนิดนึง อันนี้มะพร้าว มะพร้าวก็ไม่กี่เดือนครับ ยังไม่ถึงขวบนะครับ ยังไม่ถึงปี ตอนนี้ก็สูงเกือบ 3 เมตรละ อันนี้มะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมครับ มาดูฝั่งนี้ อันนี้ก็เป็น เชอรี่ นะครับ ต้นเชอรี่ นี่คือสระ ก็มีปลาทุกอย่างครับ ปลาขาว ปลานิล ปลาหมอ ปลาหมอชุมพร หอยเชอรี่ ปลาช่อน ปลาไหลก็มาจากไหนไม่รู้ครับ มาอยู่ เห็นอยู่ นี่มากรอกน้ำครับ นั่นก็เป็นบ่อเลี้ยงแหนแดงนะครับ นี่ก็ เขาเรียกว่าอะไรฮะ ลืม เอ้ย อะไรวะ ลืมแล้วกันครับ นี่ประมาณนี้นะครับสระน้ำก็คือเรามีที่ก็ไม่จำเป็นมากมายครับ สัก 4-5 ไร่นี่กำลังสวย แล้วก็ขุดสระเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด ปลูกต้นไม้เลี้ยงกบได้หมดเลยครับ ถ้าเรามีที่มีทางอะครับ ถึงแม้ว่าเรามีที่แล้วเราไม่ได้ทำอะไรนะครับ อย่างนั้นก็ปล่อยเช่า ผลตอบแทนก็ได้มากกว่าการที่เราฝากเงินในแบงค์นะครับ ฝากเงินในธนาคาร เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนสำหรับการซื้อที่ดินแล้วปล่อยเช่าเนี่ยผมว่ามัน ได้ราคาครับ อย่างเช่น 1 ไร่เนี่ยก็จะอยู่ที่ 1,500 บาทถึง 2,000 บาทต่อไร่ ผลตอบแทนมากกว่าการฝากธนาคารหลายเท่าครับ ใครอยากมีที่แบบนี้นะครับสวยๆบรรยากาศแบบนี้นะครับ อันนี้ยามเช้า คือดวงอาทิตย์มันยังไม่โผล่มานะครับ เห็นเป็นขาวๆตรงนั้นไหมครับนั่นคืออาทิตย์ก็จะโผล่ขึ้นมาวันสัก7 โมงกว่าครับ7 โมงกว่าจะโผล่ขึ้นมาแล้วตอนนี้บรรยากาศก็จะร่มรื่นครับ เย็นสบายครับ บางวันจะมีลมเบาๆแต่วันนี้ลมไม่มี แต่ว่าอากาศก็ยัง เย็นอยู่ครับ ยังเย็นอยู่ รอดูอีกสัก2 ปีนะครับ แถวนี้จะเขียวแล้วก็มีร่มไม้เต็มไปหมดเลย แล้วร่มไม้แต่ละต้นเนี่ยก็สามารถกินผลผลิตมันได้กินผลได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเป็น น้อยหน่านะครับ เป็นกล้วย เป็นมะม่วง เต็มหมดเลยครับพวกเนี้ยต่อไปเราจะไม่อดละ คืออยากกินอะไรก็คือกินได้เลยไม่ต้องซื้อแบบไม่ต้องไปตลาด ส่วนต้นนี้ก็เป็น องุ่น องุ่นเพิ่งปลูกนะครับองุ่นปลูกได้สัก อาทิตย์หนึ่งครับประมาณอาทิตย์หนึ่งเริ่มแทงใบใหม่ละ นี่นะครับ ครับผมวันนี้ก็มาแชร์ ที่ดินที่เป็นที่ดินว่างเปล่านะครับ ก่อนหน้านี้เป็นที่ดินที่ไม่มีอะไรเลย ปลูกแต่ข้าวโพดกัน ไม่มีต้นไม้สักต้นเลย ตอนนี้ก็คือมาปลูกเต็มพื้นที่หมดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปให้ดูตัวไผ่ ที่ผมจะทำเป็นอุโมงค์ไผ่อะครับ ส่วนด้านนี้มันจะเป็นทางนะครับ ผมจะทำทางยาวตั้งแต่ทางเข้ามานะครับ ทางเข้ามานู้นตรงตีนเขานะครับ เข้ามาตรงนี้ เสร็จแล้วผมทำยาวเลยครับ ยาวไปด้านนู้น ด้านนู้นนะครับ ผมจะขุดสระอีก 2-3 ลูกครับ แล้วก็ทำเป็นคล้ายๆโคกหนองนาปลูกไม้ผล ปลูกไม้ผลนะครับ รอบๆ แล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงหอย เอาไว้กินนะครับ แล้วก็ทำกระท่อมไว้สัก หนึ่งหลัง เอาไว้นั่งดูปลา นั่งดูหอย ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ไผ่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ก็ไผ่เขาเรียกว่าไผ่ซางนวล ไผ่ซางนวลที่เพาะเมล็ดมาจากศูนย์เพาะชำครับ อันนี้ก็มะม่วง เริ่มแทงยอดสวยงามครับ เห็นไหมครับ เนี่ยแค่ได้ดูต้นไม้ที่มันสวยงามที่มันผลิใบออกในแต่ละวันนี่ผมว่ามันมีความสุขนะครับ นี่ด้านนี้ ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นอุโมงค์ไผ่เดี๋ยวจะให้มันมาจรดกันนะครับ ด้านบนมันจรดกันแล้วก็ด้านล่างแล้วก็แต่งกิ่งตัดกิ่งที่ด้านล่างออกให้มันคุมเฉพาะด้านบน แล้วตรงนี้ก็จะเทหินทำเป็นที่นั่งเล่นนะครับ เทหินคลุกหินก้อนสีขาวอะครับ หินอะไรหินประดับอะครับ แล้วก็ตกแต่งบริเวณนี้ประดับไฟซะหน่อย ก็จะเป็นที่นั่งเล่นหรือที่จอดรถได้สบายเลยครับ เดี๋ยวเพื่อนๆเผื่อมาดูที่ในตัวจังหวัดเพชรบูรณ์อยากแวะมาเยี่ยมชมมานั่งเล่นมาพูดคุยกันนะครับ เดี๋ยวจะทำพื้นที่ไว้รองรับสำหรับเพื่อนๆที่มาดูที่กันนะครับ ตอนนี้กำลังปั๊มน้ำอยู่นะครับ ปั๊มน้ำให้กับต้นไม้ ต้นไม้ก็อย่างเช่นพุทราสามรสผมก็เพิ่งปลูกไปนะครับ เนี่ย เดี๋ยววันไหนที่ไปซื้อต้นไม้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูร้านนะครับ นี่ครับก็คือปลูกน่าจะสักอาทิตย์กว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็คือแทงยอดใหม่ละ ผมก็ใช้ตัวกาบอ้อยอะครับ เนี่ยเรียกว่ากาบอ้อย ที่ผมหีเอาน้ำอ้อยไปกินแล้วนะครับ แล้วคราวนี้เอากาบเนี่ยมาคลุมหน้าดินไว้ ดินมันก็จะมีความชื้นเห็นไหมฮะ ดินมีความชื้น มันไม่ตากแดดอะครับ ต้นไม้ก็จะโตเร็ว ผมก็เวลาปลูกก็อย่าลืมนะครับ ว่าใช้ตัวโดโลไมต์นะครับ ในการที่จะปรับสภาพดินด้วยไม่ให้เป็นกรดเป็นด่าง เนี่ยแทงยอดนะครับ นี่ออกดอกแล้วก็มี ทยอยปลูกไปนะครับวันละต้นสองต้น แต่ว่าสับปะไอตัวพุทราสามรสเนี่ยแม่บ้านเขาสั่งมาเยอะ สงสัยกะจะปลูกเสร็จแล้วก็ออกเยอะๆก็แจกพี่น้อง รสชาติอร่อยครับพุทราสามรสแล้วก็ได้กินผลผลิตเร็วด้วย โอเคครับสำหรับเช้านี้ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาติดตามขอบคุณมากๆเลย แล้วก็สำหรับที่ดินที่อยากได้ที่ดินนะครับ ก็มีออเดอร์มาประมาณ 10 กว่าเจ้าแล้วนะครับ 10 กว่าเจ้าแล้วก็พยายามจะหาที่ดินที่สวยๆราคาไม่แรงนะครับ ราคาที่เราไปได้มาให้เพื่อนๆได้ครอบครองกันเดี๋ยวนี้ผมก็ปลูกต้นยูคานะครับเพราะว่าทิศทางลมด้านนี้มันมาแรงผมก็เลยปลูกยูคาที่มันกันลมไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางเข้านะครับ เดี๋ยวทำทางเข้าด้านนี้วางท่อให้น้ำไหลผ่านแล้วก็ทำทางมาด้านนี้นะครับ ส่วนด้านนู้นไปป่าก็จะทำทางเหมือนกันนะครับ ก็คือมีทางรอบบ้านเลยนะครับ รอบที่เลย 12 ไร่ตรงนี้นะครับอันนี้มีหมาด้วย ไม่รู้หมามาจากไหน <laughs> เลี้ยงไว้ 2-3 ตัว โอเคครับสำหรับเช้านี้ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมเจอกันคลิปหน้านะครับ กับที่ดินเพชรบูรณ์สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ